สวัสดีค่ะ จะเดินสวนค่ะ
อืมมาลาตาตาตาโอ
ตอนนี้ เวลา
นี่
สี่โมง สี่โมงป่ายแล้วนะคะ
แม่คะแม่กับพ่อทำงานอย่าง
ใบไม้เยอะมากเลย
เฮ้ยจ้าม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 าแม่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 มังมัง มังมังมังแม่แม่แม่มัง มัง มัง มัง
มาเที่ยวสวนเหมือนเดิมค่ะ พี่น้องค่ะ
ประเทศจีน
เที่ยวสวนไผ่เหมือนเดิม
ประเทศจีน
ช่วงนี้มันนาแรงค่ะ ก็เลยใบไม้ตกเต็มหมดเลย ใบไม้ร่วง ใบไม้ร่วงเต็มหมดเลยค่ะ พี่น้องค่ะ
ชอบ
โอ้ยไม่โดน
อยู่ไหน
อ๋อ เขาทำงานอยู่ที่นั่นเหรอ ไหนวะพ่อแม่มานี่ เห็นพ่อบอกสงสัยกลับแล้วมั้ง น้ำบอค่ะ
เขายังอยู่แม่
กำลัง เหรอ
ใช่เนี่ยได้ยินเพลงเปล่า
อ๋อ ปุ่น รถเขาจอดไว้ปุ่น โอ้ รถยนต์ เนี่ยทำ <coughs> ทำกันตะเลงพังค่ะ เพราะว่าตะพังเนี่ยมันดินมันถล่มตลอด เราก็เลยตอกไม้อย่างเนี้ย กัน กันไว้ ว่ามันจะดีหรือเปล่า แล้วเราก็จะเอาไม้มาแอมอะค่ะ มาทำเป็นสันๆไม่ให้ ดินมันพังลงไป น้ำก็เริ่มจะแห้งดินก็เลยถล่มลง เราเอาผ้าใบกัน
อืม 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 อืม